เดียวเต็มเลงนะโอ้วาลยวิมานเลยน้ำอยู่บางนึงโลด ทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซทุกท่านที่ติดตามรับส้มบรรยากาศคึมฝนได้มื่อนี้ได้ทางคอยกับบ่วสุพรรณสองคนมื่อนี้นะเดินทางขึ้นมาป่ามาดงคือเก้าเซาอยู่หากินคือเก้าคือเดิมทุกคนเลโอ้ฝนจีตกห้ามหมมือแรงนี่ฝนตกสมอเลยไปการมือแรงนะ่ะรอรุนแลวกติดตามไปเนี้ทุกคนได้มันสนีได้สีมานพี่เลยวมื่อนี้นะสีผ้าเดียวเอาไปเลาะบองกลมมาให้ได้ยินบ่าซอนกับบ่าเพชรพนว่ามีกลมมาให้นะ อาจจะมันสีโหรจะมันกำลังซุกไปรลติดตามเปนลำเดียทุกคนสวัสดีเอ้ยบ่าวชุ่มานเฟิกะขึ้นหลอกก้อนขึ้นกับผ่านเติมบีมานทุกคนเลย <c oughs> พออยู่ได้หามันบีได้สอยมันวันนี้ลุ้นนํำเดียวสองคนนี่มันอีกะขึ้นกับผ่านสุพมผ่ามันสิได้สีมานหรือบ,บอ่อก็สิไปเลาะบางกูมาให้หาเฟิกนกเฟิกกูมาให้ก็ก็สิได้มานอนอยู่นี่แหละมันก้าววเดิม ตุบเติมหรือว่าน้ำบ่อคำเค็ทุกคนน่ะไปเลาะลุ้นน้ำเดียบวันนี้นะแหว้แว่ยามบนเหว้เฮ้ยไปนี่ก็สิแว่ยามบงแหว้ก่อนจะลาค่อยขึ้นมายามก็เสพพ่อจะมานได้สองเต็มพวขึ้นเราเนี่ยมันสิมานหรือบ่เลยวันนี้ก็สิไปแล้วก็แวะยามแฮวก่อนทุกคนน่ะ พยายามเฮลอะไรก็อยงสิได้ไปเลาะมันก็มาให้นะบรรยากาศคืมๆโอ,อ,อ้เป็นแต่พอกระสโก่เป็นแต่พอหมูใช่ไหม ไม่ไกลสะลายขนาดตามทางเียทุกคนเ,นเออลอย่ยามังเฮากันทุกคนนะอันซีมาหรือบอหลอ,บน,อลบนี่โอ้ลมพ่ได้ไหมมีเห็นลางร้านเลยเออ หลังถือนกรอบก่อนนี่กบีมารอบนี่โบราณหลังถือนกรอบก่อนนี่ฝนเต็มเนี่ยกดตะแดงสี่เมตรมาว่าหื้ม Ô, hè, cửa biển lăn chắc làng, lắm chắc làng, lơi. Ô, chút chắc lăn chắc làng, lắm chắc làng chắc làng chắc làng làng มีได้กินซ้ะหมนเลยฮะวันนี้เดีหนูวายตัวง่ยายทุกคนเลยมันหนาละกิ่นมีได้ละมายาม,มที่ชั้นมันหนาวไวัขนาดมันฮอนมือหวายมันซ่นนี่นะ่นะทุกคนเนาแล้วหนูวายตัวเทมิมะบง่ายเลยโอ้เสียของเลยวันนี้สิไปเลาะเฟิกกกมาให้ทุกคนเลย มันมีท่านโหยกะเห็นได้สองทิศละผมมาให้ก่ะกุ๊กนึงเสือคือว่าหากะเลิศตอนเห็นนะอันนี้คือสิสุกละกุ๊กนึงเสือเขาสอนว่ายันจะโหยแล้วลวะไปเบิ่งก่อนบางทีมันหวานบางทีมันย่างอยู่กับน,นกเฮานกเพ่ยกะ่ะใส่ซอยนอกซอยเพยยลืองหมดนั่นละนะติดตามลุ้นไปเลยทุกคนมาเลย ได้ทุกคนน่ะหวายโฮยแล้วตรงๆกระตองเจ้าเจ้าแซวมันมีหัวอยู่คักขนาดเลยก็มาให้กับที่สูงมาแล้วเด้พอดีพอดีซอยเลยเเโอล้มก็ล้มมื้อนี้นะ ใกล้กับจอามาจ้ามาอะไรก็ม,กมิดเลยมีหันเยอะเลยสมอยเลยมีลายป่ะเนี่ยตือมือหาเลาะห้วยแถวดงแถวสามหานแถวพวกนั้นเฮ้ตอนนี้ก็เลาะไปเจาะก็มาให้กับบิมี่ด้วยคนเลย,เยมาให้ห้วยมาละกก่งนึงกับบิทานซุกซ้ำมาใน,นกับเสียหาเลาะตามทางไงละมาเนี้ เรานะตามทางก็เลาะไปฟกบิางแคมห้วยแถวแคมห้วยนะโอ้ยตามทางใกล้สะหลายได้ไม่ไหมเลยนี่นะจะล่มได้มมันี่นะล่มแหนะ้งก็ได้มีแต่สีลฟมฟกแถวแคมห้วยบุรคนนะรอดลุ้นบ้างที่บานพ่อหมูนะ ทีพีมายก,ก็คือจะจำเจียวมาเนี่ ละโหยก็วิพอ,อไปเลยทุกคนไอพอก็จ้อนกันได้ยิ้มันนี่ก็แนวมีได่นี้เมื่ดลายแล้วมันเนี่ยนี่สินังเฟอร์ดก,ก็มาไฟลแล้วเนี่ยมาไฟดกขนาดไฟนอะเห็นมันกินอยู่ได้จิกซิมันไปเลยกินนี่มาไฟ xin mấy cái họ kìn cái này xúc con này của cô mà hay ha của cô mà phay lại thôi này đây xin màn lún lại bạn này cắm chắc thì phật có mà phai cả vì là cái bị không phai này phải đi mà phật nó là cái nam này เห็นกีดจอดเลนเ่นย่อยๆมั้ยไตโอ้ไต้ไหมตัวนั้นแหละสวยคือโต้เลยเล่นท่าทมันนี่มีดสมไว้กูโอ้เรียบร้อยทุกคนไหน,นมาเลยมาเลยเด็ดเต็มเลยนะโอ้มาเลยผีมานเนะลยโอ้มาเนะลยผีมานเลยทุกคนเลยจานฟอนตัวนึงเลยบนี้มีได้จำแจ๋วเลยโอ้สีฟึกร้อ็มาหนี่ คำคำยังสั่นไงลงฟองนกลงกินน้ำกะคำแล้วทุกคนเลยยาลงละนกกระหนิงมีท่านมันได้แต่กระจอนตัวเดียวนี่สิครับเมื่อบ่อนมาเลยทุกคนเลยเมื่อให้ดูเห็ดกนินข้ากินน้ำจึงหาเลาะการต่ออีกสมทบกับบอสุพันธ์มันได้หมานามาได้มาหนี่ิพอๆเดี๋ยวจะบ่อนทุกคนมาหอดบ่อนละบอสุพันธ์พวกกะ ดังไฟท่าละไปเลยมีอะไรเจ้าเน่าเน่าน่าคือจับนี่คืออีทื่ออีทื่ออีตันเลยเงยอยู่คืเคยซอยอยู่นะอันทำนี้เนี่ยะเทดกินเจ้าม่เอาอะไรคอยกับได้แกนาเต้ตตัวหนึ่งเฮ้ไดกับจอตัวหนึ่งพอได้ลื้นยำแจวนะโอ้ทองฟ้ากับคืมอะไรกินข้าวยาไปหาการบ่ไปหาการเนาะ ไห้เห็ดกินก็มันชกเลยรอบในพันชุดพันเห็ดกินด่นในรอบนี้นะเป็นประวพิชิตเนี่ยแต่เก้ามีแต่คอยเห็ดกินรอบนี้คอยอกเขาไดแกหน้าแต้มหนึ่งมืดแล้วจังได้เห็นบ่นนกลงกินน้ำเลยก็พอดีเห็นกระจอนแล่นโจยมาเฮ็ดในล,ลาดโลดเรียบร้อย กินอเลยกินเฮ้ยายเก้าเนาะฟักแกงแกงเสื้อบวฟักน้ำสีละลายสดน้ำสองคนท่ากับมีหมานมาเลยลรอลุ้นเมื่อแรกีทุกคน,กนเลยกินข้ากวกินน้ำยากับสิบิกานะมีคักรเพื่อนร่มมานะลมๆๆเลยมาเลยนะร่มรูดเลยต่างนันึ่งฟ้าในต่างใช่ไหมคุมมางดิ Oh. Oh, nó nó mà ban hơi khắc nó oh, khắc luôn này nó chó lót nhầm phồn này mình ta thêm thôi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì นี่คีมีทางเลือกมีชอยซ้ำมีทางเลือกมีเฮ็ดรถเนาะคือกันม่มีรายจะเป็นอะไเฮาคือกันเนาฉันมีนี่เน mm. <mm so, like cool ี่ยจำอมีทางเลืกจะเป็น yes ฉันมีจำเป็นเลยมัใหาหมดกอนะมหากห่งเปดเป้ยิโลหมดบอลตู ลมมีละคือฝนฝนตกห้ามจะสร้งเลยวหมนอนห้ามนะครับนอนหนาวี่ฝนตกก็แข้งนแข้งก็รอยีริจงเอดอกเนาะ mình to้ง héng mắc, đai cà phạy, mì đai cà phạy, đai cà phạy, mì đai cà phạy, chạy mắc, mắc, đấy, nguyên màn rồi, ừ. đó cô kia phá มอสะพ่อกิีดเฮาแม่นบ่อืโมอประจำรถเด้อพอดีเบาะรถรถเดี๋ยวแท้มาเฟสอะเฟสกระสูตรเก้ามาเฟสกระซอยเชื่อก้า เสียงลมช่างเสียงฝนโลดแต่การมันก็นได้ยินเสียงชัดๆที่ซีดู่บ่อยลมก็นอกกระเด็นนี่ใส่เห็นแสงตาบ้าเนาะ Bụng kêu mời lạy cả mà khang hân em mình hân em chắc chắn, sao không muốn hôm hôm sau đấy mọi người hôm nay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  Ừ, mong <laughs> ừ. cái đây chảy ra cái mong mình mong cái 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 con cái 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 คนมาบูมพอนนกเซไปเลยไป่นสวดนกสดน้ำก็มันจะบนตอนบน,นหมดเลยจะได้สุกใด้ก็กเอามาปงลงมากินเขา้ากินน้ำไปการต่ออีลมกับ,บัวซ้อหันมานคาดไปกองห้ามมันยังสิพอรุนน้ำเดียวทุกคนเอ้ ุกแล้วนะทุกคนนะซิมกับพอดีแซ่บพอดีโน่ละปงก็สูตรบาชุพันปงเอ็ดโอ้เตะกระดุดความสีช่างแล้วทังเลยพี่ว่าสูตรคอยมีต้องย่าน,นอมืม thò lên xem xem được không? Kèn cá tròn đây, mình đi đây. Nhầm nhau. đi xẹp khôn. cho không

Dọn mình cả. À nó bị đây đó Để play, play mà. Khá là tùm rồi không? Bà bà đi โอนำวะนะครับดูท่าซื้อนะครับ